สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการสถานีปฏิรูปกฎหมายกับดิฉันชนิดนันท์ ปุณณานิธินะคะคุณผู้ชมคงจะทราบกันแล้วว่าปัญหาต่างๆพื้นฐานของสังคมไทยมีหลายเรื่องมากทั้งเรื่องของการกระจายอำนาจเรื่องของการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนซึ่งปัจจุบันเกิดน้อยมากหรือว่าแทบจะไม่มีเลยเรื่องของความเสมอภาคทางเพศเรื่องของหลักประกันทางธุรกิจแล้วก็อีกมากมายแต่ว่าหนึ่งในนั้นที่เป็นเรื่องสำคัญค่ะก็คือเรื่องของกระบวนการยุติธรรมทางอาญาซึ่งปัจจุบันว่ากันว่าอยู่ในขั้นวิกฤตแล้วสำหรับปัญหานี้นะคะและคำถามหลักๆที่เกิดขึ้นเลยสำหรับกระบวนการยุติธรรมทางอาญาก็คือว่าจะมีความเสมอภาคเกิดขึ้นได้ไหมได้อย่างไรและมีอยู่หรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้นจากวิกฤตที่เกิดขึ้นวันนี้เราจะมาดูกันค่ะว่าควรที่จะเริ่มปฏิรูปในส่วนของกระบวนการยุติธรรมทางอาญาจากจุดไหนอย่างไรและมีวิธีการอย่างไรบ้างปัญหาคืออะไรเดี๋ยวพักสักครู่นะคะช่วงหน้าจะได้มาพูดคุยกับศาสตราจารย์ดรคณิต ณ นครประธานคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายหรือคปก.ที่วันนี้จะให้เกียรติมาพูดคุยกับเราค่ะ เข้ามาในช่วงนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมมาพูดถึงเรื่องของวิกฤตกระบวนการยุติธรรมทางอาญาที่หลายคนถามหาปัจจัยหลักเลยค่ะความเสมอภาคมีไหมและจะมีการแก้ไขปัญหาอย่างไรโอกาสที่จะมีการแก้ในกระบวนการต่างๆเหล่านี้จะไปในทิศทางไหนอย่างไรวันนี้จะมาพูดคุยกับศาสตราจารย์ดรคณิต ณ นครนะคะท่านเป็นประธานคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายหรือคปก.ให้เกียรติมาพูดคุยกับสถานีกฎหมายในวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คณิตค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์คะต้องถามก่อนก่อนอื่นวิกฤตกระบวนการยุติธรรมทางอาญามันเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าในสังคมไทยแล้วมันมีปัญหาในแง่มุมไหนยังไงบ้างคะอาจารย์คะ
คือกระบวนการยุติธรรมเป็นกระบวนการในการบังคับใช้กฎหมาย
ค่ะ
ของเราก็ไม่ค่อยจะเป็นโรคเป็นภัยเท่าที่ควรนะ
อืม ค่ะ
ผมก็เลยวิเคราะห์กระบวนการยุติธรรมเพื่อให้เข้าใจง่ายนะ
ค่ะ
ผมเปรียบเทียบเหมือนกับการเล่นฟุตบอล
ค่ะ
ฟุตบอลก็มีสูตรนะ
อือฮึ
สูตรสอง สอง สอง สี่ สอง สี่ สี่อะไรบางเนี้ยนะครับ
กองหน้ากองกลางกองหลังจะเอาสูตรไหนใช่ไหมคะ
อ่ามองกันอ่า
ค่ะ
นี่ในกระบวนการยุติธรรมในมุมมองผมนะฮะ ผมก็มองว่ากระบวนการยุติธรรมเราก็มีสูตรเหมือนกัน
ค่ะ
ถ้าพูดให้เป็นสูตรนะ
ค่ะ
ก็มีสูตรสามสามสาม
สามสามสามนี่คืออะไรคะอาจารย์คะ
สาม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 แรกนะสามแรกผมวิเคราะห์ว่าคนในกระบวนการยุติธรรม
ค่ะ อือฮึ
นะ
ค่ะ
เป็นพฤติการพฤติกรรมของคนในกระบวนการยุติธรรมที่มีสามอย่างที่ไม่ดีนะครับหนึ่งก็คือทำงานตามสบายๆนะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีความเป็นภาวะวิสัย
ค่ะ
ภาวะวิสัยคงเข้าใจนะครับว่า
อืม
สิ่งที่จะต้องอธิบายได้
คือเป็นข้อเท็จจริงเป็นแฟกต์ที่เกิดขึ้นจริงค่ะ
นะ อ่าก็เป็นแฟกต์ที่อธิบายได้โดย
ค่ะ
โดยโดยโดยผล
อืม
ประการที่สองคือ บุคลากรในกระบวนการยุติธรรมเราจะมีความกลัวนะ
ค่ะอืม
กลัวโดยเฉพาะยิ่งกลัวการเมือง
อืม
กลัวนักการเมืองนะครับ
ค่ะ
และประการที่สามคือ ทำงานค่อนข้างประจบ แล้วก็ประจบนักการเมืองด้วย
อืม ค่ะ
ผมคิดว่าสถานการณ์อย่างเนี้ยปัจจุบันก็เห็นชัดอ่ะนะ
ก็มีให้เห็นอยู่ในสังคมไทยค่ะ
ไม่เห็นครับครับ อันนี้ก็สามสามอย่างพฤติกรรมคนนะครับไม่ใช่ทุกคนนะแต่ผมคิดว่าบางบางคน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืมบางอาจจะบางคน ค่ะ
นะ มากน้อยก็ต้องไป
อืม
เซอร์เวย์เอาเองนะครับ
ค่ะ
ประการที่สองก็คือว่ากระบวนการยุติธรรมเรานี่มีผมเรียกว่ามีสามแย่
อืม
คือแย่แรกคือประสิทธิภาพแย่
ค่ะ
ประสิทธิภาพเรานี่เกือบจะเรียกว่าบ๊วยเลยนะจริงๆแล้วนะ
ค่ะ บ๊วยจากไหนคะอาจารย์คะ
ถ้าเราพูดถึงว่าเปรียบเทียบเปรียบเทียบประเทศต่างๆอย่างในประเทศญี่ปุ่นเนี่ย
เทียบกับ ค่ะ
กระบวนการยุติธรรมก็สามารถที่จะเอา นายธนกะ ติดคุก
อดีตนายกรัฐมนตรี
นายนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
แล้วก็ ในเกาหลี
ค่ะ
อดีตประธานาธิบดี
อือฮึ
พอมีเรื่องโดนหน้าผาตาย
ค่ะ อือฮึค่ะ
<laughs> แสดงว่าถ้าไม่ตายนี่ติดคุกแน่ๆใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็ประสิทธิภาพก็สูง
อือฮึค่ะค่ะ
ของเราก็แย่มากนะครับ
อือฮึค่ะ
ระดับอย่างการเมืองหรือระดับคอร์รัปชันเนี่ยนะที่
อือฮึ
ที่เราพูดกันว่ามันมีเยอะนะ
อืม
ก็ไม่เห็นมีใครติดคุกอ่ะ
ไม่ค่อยจะเห็นนักการเมืองมาติดคุกโดยเฉพาะนักการเมืองระดับประเทศจะเห็นแค่กรณีที่ดังจริงๆคุณรักเกียรติสุขธนะแค่นั้นเองนะคะอาจารย์
ก่อนหน้านั้นมีอยู่คนหนึ่งครับ
ค่ะ
คือพลเอกสุริจิตจารุศรีนีนะ
อืมค่ะ
เคยมีสองคนนี้เท่านั้นแหละครับ
นั่นน่ะสิคะทั้งๆที่เราบอกว่ามันมีกันในแวดวงการเมืองเยอะมาก
เนาะ ครับ เพราะนี่เพราะการบังคับใช้เราไม่ดีนะครับ
ค่ะค่ะ
ประสิทธิภาพก็แย่ สองก็ผมก็มองว่าคุกคามสิทธิ์เยอะนะ
ค่ะ
เราไปเอาคนอย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับ ที่เกิดขึ้นเร็วๆนี้มีการตีตรวนอย่างนี้
อืม
กฎหมายราชทัณฑ์เราเนี่ยการตีตรวนเนี่ยจะเป็นจะทำได้ต่อเมื่อ
อืม
คนคนนั้นจะหนี
อืมอืม
จะไปทำร้ายผู้อื่นทำร้ายตัวเองเท่านั้นนะแต่ของเราตีหมดอ่ะ
ค่ะ อืม
ถ้าท่านไปเจอที่ศาลนี่
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็ตีตรวนกัน
มันถือเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน
เดินเมื่อสิทธิอย่างร้ายแรงด้วยนะ
แต่เพราะอาจารย์เสนอแบบนี้อาจารย์ก็เลยโดนกล่าวหาจากบางภาคส่วนว่าอาจารย์มีสีเหมือนกันนะคะอาจารย์คะ
ไม่ผมต้องการให้มันเป็นทั่วไป
คือนี่มันเป็นหลักการของกฎหมายหลักการของสากลใช่ไหมคะอาจารย์
ผมไม่ได้ไปช่วยใคร หลักการกฎหมาย ผมพูดในหลักการทั้งนั้นนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็นอกจากนั้นเราก็จับคนเอาคนไว้ในอำนาจรัฐโดยไม่
อืม
ไม่มีเหตุมีผลก็มีเยอะนะตอนผมทำงานคปเนี่ยผมเคยไปที่
ค่ะ
จังหวัดอุบลราชธานี
ค่ะ
นะ แล้วก็ มีชาวบ้านมา พูดให้เราฟังว่า เขาเป็นประกันญาติพี่น้อง
ค่ะ
ศาลเรียกหลักประกันหนึ่งล้าน
อืม
ผมถามว่าได้ประกันไหมได้
อืม ค่ะ
อ้าวแล้วคุณเอาหลักประกันมาจากไหนเยอะแยะ
อืม ค่ะ
ก็บอกต้องไปกู้เงินนอกระบบมาเป็นหลักประกัน
อือฮึ
ทั้งๆที่กฎหมายเราว่า
อืม
เขียนเลยนะครับว่า
ค่ะ
จะมีหลักประกันหรือไม่ก็ได้เห็นไหม
อืม ค่ะ
กระบวนการยุติธรรมเราก็เป็นเลยเป็นที่ทำมาหากิน
ค่ะ อืม
มีนายประกันอาชีพ
ค่ะ
ต่อมาในสมัยรัฐบาลคุณทักษิณเนี่ยเอาบริษัทประกันภัยมาหากินด้วย
อืม
ซึ่งซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้น
เป็นลักษณะกองทุนอิสรภาพนี่ใช่ไหมคะอาจารย์
นี่แหละครับนี่แหละครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็มี ลูกศิษย์ผมที่
ค่ะ
ธุรกิจบัณฑิตนะชั้นปริญญาโท
อืม
เขาไปทำเรื่องนี้แหละเรื่องประกันอิสรภาพที่คุณว่าเนี่ย
ค่ะ อ๋อ
เขาตีแผ่มาให้เห็นเลยว่า
ค่ะ
บริษัทประกันภัยเนี่ยมีรายได้เป็นกอบเป็นกำ
อืม
แล้วในธุรกิจประกันภัยเราต้องเข้าใจนะครับว่า
ค่ะ
บริษัทเล็กเขา ซับกับบริษัทใหญ่ขึ้นไปไม่มีความเสี่ยงอะไรเลยเห็นไหมครับ
อ๋อค่ะ ค่ะอืม
และสิ่งเหล่านี้จริงๆไม่ต้องไปแก้กฎหมายเพียงแต่ว่าในกระบวนการยุติธรรมเรา
อืม
eliminate เขาออกไปมันก็ทำได้อยู่แล้วนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็คุกคามสิทธิ์เยอะที่เห็นนะครับ
ค่ะ นี่คือประสิทธิภาพอืม
นี่ผมเป็นตัวอย่างเป็นเพียงตัวอย่าง
ค่ะ
ประสิทธิภาพหนึ่งแล้ว
ค่ะ
แย่สอง คุกคามสิทธิ์เยอะ
อืม
สามแพง
ค่ะ
ค่าใช้จ่าย
แพงยังไงคะอาจารย์คะ
อย่าง ในประเทศญี่ปุ่นนะ
ค่ะ
ประเทศญี่ปุ่นแล้วกัน
อืม
นะประเทศญี่ปุ่นเนี่ยจำนวนตำรวจ
ค่ะ
จำนวนพนักงานอัยการ จำนวนผู้พิพากษาเขาน้อยกว่าเราเยอะเลย
ยังไงคะอาจารย์
จำนวนน้อยอะแต่ประชากรเขามากกว่าเราสองเท่ากว่า
ค่ะ อย่างเช่นเขามีเท่าไหร่เรามีเท่าไหร่คะอาจารย์คะ
สมมุติว่า ของเรามีร้อยเขาอาจจะมีห้าสิบ
อ๋อ น้อยกว่าเราครึ่งหนึ่ง
ถูกไหม
ในขณะที่ประชากรของเขา
<laughs> ประมาณนั้น ไปกัน
มากกว่าเราเยอะค่ะ
มากกว่าเรา
อืม
ทีนี้ถ้าเราดูถึง cost ที่เห็นชัดๆนะ cost เกี่ยวกับ personnel cost นะครับ
ค่ะ
บุคลากรเนี่ยเมื่อมีคนเยอะประสิทธิภาพเราแย่ก็แสดงว่าเราใช้ลุยฉุยแรง
ไม่ได้ละ
ไม่ได้ไม่ได้ผล
งบประมาณที่จ่ายไปเป็นเงินภาษีของประชาชนคนไทยทั้งประเทศ
ใช่ไหม ใช่แน่นอนภาษีคุณภาษีผมด้วย
ค่ะ
ครับ
ค่ะอ่า
เพราะฉะนั้นเราก็มีความแพงในแง่ของบุคลากรนะ
อืม อือหือค่ะ
แล้วก็ถ้าเราว่าไป ถึงที่สุดแล้วนะครับ ผมเรียนว่าไม่มีประเทศไหนในโลกนะครับ ที่ศาลสูงสุดนะ
ค่ะ
Supreme Court เนี่ย
อืม
พิจารณาพิพากษาข้อเท็จจริง
อืม
แล้วข้อเท็จจริงที่เราทำกันอยู่เนี่ยเราก็
ค่ะ
เอาคำเอาสิ่งที่ศาลล่างเขาทำมานั่งอ่านอ่านแล้วเราก็ไม่เชื่อหรือเชื่อต่าง
ค่ะ ค่ะ
มันไม่สามารถอธิบายได้โดยศาสตร์ใดๆเลยนะ
ค่ะ
แล้วถ้าเราทำให้มันถูกจริง ๆ แล้วนะ Supreme Court หรือศาลสูงสุดของประเทศ
ศาลฎีกา
ศาลฎีกานะครับควรจะพิจารณาเฉพาะข้อกฎหมายเท่านั้นนะผมเคยเสนอไปตอนที่ผมร่างรัฐธรรมนูญ
ค่ะ อืม ค่ะ
สี่สิบ เขาไม่เอาด้วยผม
อือฮึ
ก็ยังทำกันอย่างเงี้ย
ค่ะ
ทำผิดหลักด้วย
อืม
ไม่อาจสามารถอธิบายได้
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แล้วถ้า Supreme Court ทำแต่ข้อเท็จจริงเออถ้าข้อกฎหมายนะครับจำนวนก็จะน้อยนะ
อืม
อย่างสหรัฐอเมริกา Supreme Court เขามีเก้าคน
ค่ะ
ในประเทศเยอรมันที่ผมไปเรียนสิบห้าคน
บ้านเรา
ญี่ปุ่นก็สิบห้า
ค่ะ
บ้านเราเป็นร้อย
โอ้โฮ
แค่
ค่ะ
นี่มองเพียงแค่นี้นะครับ
อือฮึ ค่ะ
แล้วทีนี้ของของเราเนี่ย
อืม
เท่าที่ผมทราบนะ Supreme Court เราหรือศาลฎีกาเรา มีคดีค้างตั้งสามหมื่นเจ็ดพันกว่าเรื่อง
โอ้โฮ เยอะมากๆเลยนะคะอาจารย์
นะ เยอะมาก
นี่ไปสาม สาม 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 สามแล้ว เหลืออีกสามสุดท้ายค่ะอาจารย์คะ
ๆอ่า สามสุดท้ายก็คือผมผมว่าสามสุดท้ายนี่มันยึดโยงกัน
ค่ะ
หนึ่งก็คือกฎหมาย
อืม
สองนักกฎหมาย
ค่ะ
สามการศึกษากฎหมาย
ค่ะ
นะไอ้กฎหมายเราเนี่ยนะในเฉพาะกระบวนการยุติธรรมทางอาญาหรือทางแพ่งก็ตามเนี่ยผมคิดว่าทันสมัยไม่แพ้ประเทศใด
ค่ะ อือฮึ
แต่นักกฎหมายก็แย่บางส่วนนะครับไม่ใช่ทั้งหมดบางส่วนแล้วถามว่านักกฎหมายแย่ๆมาจากไหน
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ก็มาจากมหาลัย
มาจากการศึกษาที่แย่
มาจากองค์กร
ค่ะ
มาจากสถาบันอุดมศึกษานะครับ
อืม ค่ะ
ทีนี้เมื่อนักกฎหมายมันแย่มันก็เลยทำไม่ถูกหลักเราไม่ได้สอนสอนให้คิดนะครับ
ค่ะ อืม
เราสอนในกฎหมายกันในปัจจุบันเนี่ยเราสอนให้จำ
ค่ะ
สอนทางปฏิบัติเราแยกแยะไม่ออกไม่มีศึกษาลงลึกว่ามันมีหลักการ
ใช่
principle เป็นยังไงเราไม่ทำ
คิดวิเคราะห์ไม่ได้
ไม่ไม่ได้ไม่ได้
อืม ซึ่งจริงๆมันเป็นปัญหาพื้นฐานในเรื่องของการศึกษาไทย ซึ่งยังต้องปฏิรูปกันอีกหลาย
เราก็พูดกันมานานแล้วเนี่ยนะ
อีกหลายทศวรรษพูดมาสองทศวรรษแล้วค่ะอาจารย์
ยังไม่ไปถึงไหน
ก็ยังไม่ไปถึงไหนค่ะ
ในการศึกษากฎหมายนี่ผมคิดว่าต้องต้องปฏิวัติเหมือนกันต้องปฏิรูปเหมือนกัน
อืม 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 ค่ะ
นะ
เพราะฉะนั้นทั้งสามเรื่อง ทั้งสามส่วน สาม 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 ที่อาจารย์บอกมาว่ามันมีปัญหา
นี่แหละครับเราจะ
อืม
ต้องพยายาม eliminate พวกนี้ออกไป
อืม กำจัดพวกนี้ออกไป
กระจัด กระจัดสิ่งนี้ออกไปนะครับ
ค่ะ แล้วจะทำได้ยังไงคะอาจารย์ แล้วจะปฏิรูปกันยังไงเริ่มจากตรงไหน
ผมคิดว่าจริงๆแล้วทุกอย่างมันอยู่ที่มหาลัยนะ
อ๋อ มันจะไปต้องไปอยู่ที่พื้นฐานคือการศึกษา
นะ ครับ พื้นการศึกษา
ค่ะ ที่จะต้องเข้ามามีส่วนสำคัญ
เขามีส่วนสำคัญเลยครับ
ในการแก้ไขปัญหานะคะอาจารย์แต่ถ้าเกิดจะมองในมุมมองของคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมาย
แก้ไขปัญหาครับ
ตอนนี้เนี่ยจะสามารถมาปฏิรูปในส่วนของกระบวนการยุติธรรมทางอาญาที่เราบอกเรามีปัญหาเนี่ยในส่วนไหนยังไงได้บ้างไหมคะอาจารย์คณิตคะ
อย่างนี้ผมผมก็พยายามพูดนะแล้วก็
อืม
ผมก็เข้าไปร่วมผมก็พยายามพูดให้ฟัง
ค่ะ
ยกตัวอย่างให้ให้เห็นชัดนะครับ
ค่ะ
ไม่มีประเทศไหนในโลกนะครับ ที่ ตำรวจ หรือ ดี เอส ไอ ไปขอหมายที่ศาลโดยไม่ผ่านอัยการ
ค่ะ อืม
ไม่มี
ค่ะ
นะ เพราะผ่านอัยการเนี่ยเราต้องต้องต้องยอมรับว่าอัยการเนี่ย โดยทั่วไปนะโดยโดยพื้นฐานเขามีความรู้ทางกฎหมายดีกว่าตำรวจ
อ๋อเหรอคะอาจารย์ เพราะว่าที่ผ่านมาเออ
ของเราตรงไปเลย
ที่ผ่านมาคือตำรวจไปขอศาลอนุมัติออกหมายจับเลย
เออเออ
อืม
ดีไซน์ก็เหมือนกัน
เออ ค่ะ
ถ้าในที่อื่นเขาต้องผ่านอัยการให้อัยการดู
อ๋อต้องผ่านอัยการด้วย
มันต้องมีการกลั่นกรองทำให้มันดีนะครับเป็นว่าไปกระทบสิทธิ์คนนะ
อ๋อคือคือปกติ ตำรวจทำคดีแล้วก็ไปเสนอศาลอะไรแต่จริงๆต้องกลั่นกรองจากอัยการอีกชั้นหนึ่งใช่ไหมคะอาจารย์
อืม ที่อื่นก็เป็นอย่างนั้น
อืม
อันนี้กฎหมายเราไม่เขียนเราอาจจะต้องมีการแก้ไขในส่วนนี้ให้เห็น
ค่ะ อ๋ออ่ะอย่างเช่นอย่างนี้ที่ต้องแก้ไข
ครับ
แต่จริงๆในภาพรวมเนี่ยมันจะต้องแก้ไขยังไงบ้างไหมคะอาจารย์ในมุมมองของคณะกรรมการ
ครับ เนี่ยผมคิดว่ามันมันนิดหน่อยอะในจริงๆการจริง
อืม
การทำงานของกระบวนการยุติธรรมมีสองชั้นพูดนี้นะคือชั้นเจ้าพนักงาน
ค่ะ ค่ะ
กับชั้นศาล
ค่ะ
ชั้นศาลนี่ผมคิดว่ามีปัญหาน้อย นะแต่ชั้นพนักงานมีปัญหาเยอะ
อืม อืม ค่ะ
เพราะเรามีองค์กรหลายองค์กรนะเช่นตำรวจ
อืม อืม
ดี เอส ไอ ใช่ไหมอัยการปปช
ค่ะ ค่ะ อืม
ปปทอะไรไม่รู้เยอะแยะหมด
อืม ค่ะ
แต่ชั้นเจ้าพนักงานเนี่ยมันขาดความเป็นเอกภาพในการทำงาน
ค่ะ
ต่างคนต่างทำ
ค่ะ
มันก็เลย
อืม
ไม่มีมรรคมีผล
อืม
และแถมไปกระทบสิทธิ์ของบุคคลด้วย
ค่ะ แต่ในปีกหนึ่งในส่วนหนึ่งของหน้าที่ของคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายหรือคปก.ก็มีการศึกษาแล้วก็เตรียมจะปฏิรูปเรื่องนี้ด้วย ตอนนี้มันไปถึงไหนยังไงแล้วคะอาจารย์คณิตคะ
ตอนนี้คุณสมชายควรจะมา
คุณสมชัยหอมละออนะคะ
ก็ ก็จะมาให้ให้
ค่ะ แต่ว่าขั้นตอนโดยรวมต้องทำยังไงบ้างคะอาจารย์คะ
ให้ข้อมูลได้ดี ก็นี่แหละครับก็คือว่า
อืม
เราทำไงในชั้นเจ้าพนักงานให้มีความเป็นเอกภาพทำงานร่วมกันนะ
อืม ค่ะ
ของเรามันเยอะนะ
อ๋อ
ต่างประเทศเนี่ยจริงๆเขามีสองส่วนเท่านั้น
โอเค ค่ะ
คือตำรวจกับอัยการเท่านั้น
ค่ะ
แล้วก็ไม่ใช่ตำรวจมีอิสระในการทำงานนะตำรวจนี่เขาเรียกว่าเป็นเจ้าพนักงานผู้มีหน้าที่ช่วยเหลืออัยการ
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะเมื่อที่สุดแล้วอัยการเป็นคนนำขึ้นไปสู่ศาล
ชัดเจน อืม มันต้องเป็นอย่างนั้น
นะ ต้องต้องเป็นทำให้เป็นกระบวนการเดียว
ค่ะ แต่อย่างนี้ก็คือมีการแจกงานไปที่คณะอนุกรรมการของคุณสมชายหอมละออคุณสมชายไปศึกษามาแล้ว
ครับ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 
เดี๋ยวถ้าเกิดมีข้อเสนอยังไง ก็ต้องกลับมาผ่านคณะ
กลับมาเข้าคณะกรรมการเราจะมาคุยกัน แล้ว
ค่ะ
เราจะพยายามกลั่นกรองให้ดีที่สุด
ค่ะ แล้วก็อาจจะต้องเสนอเป็นเรื่องของกฎหมาย
ใช่
ต่อไป
ใช่ใช่
แล้วในส่วนกระบวนการต่างๆเหล่านี้เนี่ยประชาชนจะเข้ามามีส่วนร่วม หรือสามารถที่จะเข้ามาเอ่อเสนออะไรได้บ้างไหมคะอาจารย์ในส่วนของการ
คือเราก็ไปเปิดเวทีเยอะนะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ในกรุงเทพเท่านั้นในต่างจังหวัดนะครับ
อืม
ก็เราเรียกว่าเป็นคณะกรรมการเฉพาะเรื่อง
อืม
อย่างคุณสมชายนี่ก็ดูแลด้านกระบวนการยุติธรรม
อืม ค่ะ
แต่นั้นหลายมิตินะไม่ใช่มิติเดียวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีทางคุณไพโรจน์ก็มาดูเรื่องการกระจายอำนาจอะไรบางนี้นะครับคุณสุขุมพงศ์ที่มา
ค่ะ อืม
ก็ดูเรื่องหนึ่งใช่ไหมครับแต่ละท่านเนี่ยก็มีส่วนดูแล
ค่ะ อืม ค่ะ
นะแล้วก็ไปเปิดเวทีฟังความคิดเห็น
ค่ะ
นะ ทั้งจากผู้ที่มีความรู้จากประชาชนทั่วไปเพราะกฎหมายทุกฉบับเนี่ยครับ
อืม อืม
เมื่อที่สุดแล้วมันก็ไปบังคับประชาชนทั้งนั้น
ค่ะเพราะฉะนั้นสุดท้ายอาจารย์อยากจะเชิญชวนประชาชนให้เข้ามามีส่วนร่วมในเรื่องนี้ยังไงบ้างไหมคะ
ครับผมคิดว่าเดี๋ยวนี้ผมคิดว่านะเดี๋ยวนี้ประชาชนติดตัวเยอะนะ
ค่ะใช่
ติดตัวเยอะ ก็เขามีสิทธิ์เสนอกฎหมายด้วย
อืมอืม
แล้วองค์กรเรานี่ก็มีส่วนช่วยในการที่จะทำงานร่วมกับประชาชนแล้วครับ
อืม ค่ะค่ะเอาละค่ะวันนี้นะคะพูดคุยกับอาจารย์คณิต ณ นครนะคะอาจารย์บอกว่าในส่วนของกระบวนการยุติธรรมทางอาญาก็มีปัญหาหลายด้านทีเดียวนะคะอาจารย์ยกให้เราเห็นสูตรสาม สาม สามซึ่งก็มีรายละเอียดอย่างที่อาจารย์เล่าให้ฟังไปแล้วนะคะซึ่งแน่นอนมันต้องนำไปสู่เรื่องของการปฏิรูปในอนาคตพื้นฐานสำคัญก็คือเรื่องของการศึกษานี่แหละค่ะเรื่องของสถาบันทางด้านกฎหมายต่างๆที่อาจจะต้องมีการปลูกฝังกันตั้งแต่พื้นฐานและแก้ไขตรงนั้นเลยนะคะเพื่อที่จะให้เติบโตขึ้นมาเป็นในแนวทางที่ถูกต้องอย่างไรอันนี้ก็ต้องไปช่วยกันคิดแต่ว่าในขณะเดียวกันบทบาทหน้าที่ของคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายก็จะมีการนำเสนอเรื่องนี้ในอนาคตด้วยเช่นเดียวกันและแน่นอนค่ะต้องการการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนในการเข้ามาร่วมเสนอแนะเพื่อนำไปสู่การแก้ไขกฎหมายที่จะนำมาบังคับใช้สำหรับประชาชนคนทั่วไปทั้งประเทศอย่างเราๆท่านๆด้วยนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณค่ะศาสตราจารย์ดรคณิต ณ นครนะคะประธานคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายที่ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราค่ะขอบพระคุณค่ะอาจารย์คณิตค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
หมดในช่วงนี้นะคะเดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมามาติดตามในช่วงของกฎหมายน่ารู้กันค่ะ เริ่มจะพอเห็นช่องทางแล้วนะคะว่าเรื่องของปัญหากระบวนการยุติธรรมทางอาญามีปัญหาอะไรบ้างและเราจะนำไปสู่การปฏิรูปแก้ไขให้เกิดความเสมอภาคได้อย่างไรและที่สำคัญประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมได้ด้วยนะคะแต่จากเรื่องนี้ค่ะในช่วงกฎหมายน่ารู้วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องของกฎหมายน้ำกันบ้างว่าไปถึงไหนอย่างไรแล้วไปติดตามกันได้ในช่วงกฎหมายน่ารู้ค่ะ
กฎหมายน่ารู้เราจะพาไปรู้จักกับ ร่างกฎหมายน้ำ ประเทศไทยประสบปัญหาอย่างมากในด้านการจัดการทรัพยากรน้ำ ทั้งน้ำท่วมอุทกภัย น้ำแล้ง มลพิษปนเปื้อน ความเสื่อมโทรมของแหล่งน้ำ ความขัดแย้งจากการแย่งชิงน้ำและการระบายน้ำ รวมทั้งการสูญเสียความสมดุลของน้ำในระบบนิเวศ ในขณะเดียวกัน การจัดการปัญหาของหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องกว่า สามสิบ หน่วยงาน ยังคงขาดเอกภาพ และการร่วมมือกันระหว่างหน่วยงาน อีกทั้งการดำเนินโครงการหรือกิจการด้านการบริหารการจัดการน้ำจำนวนมาก ขาดการมีส่วนร่วมของประชาชน และส่งผลอย่างร้ายแรงต่อวิถีชีวิตของคนในท้องถิ่น จึงมีการจัดทำร่างพระราชบัญญัติทรัพยากรน้ำแห่งชาติ ซึ่งเสนอโดยภาคประชาชน เพื่อใช้เป็นกฎหมายแม่บทที่มีหลักการและสาระสำคัญ เกี่ยวกับการบริหารการจัดการน้ำที่คำนึงถึงหลักธรรมาภิบาล
วันนี้ได้สาระครบถ้วนทีเดียวนะคะ ทั้งเรื่องของกระบวนการยุติธรรมทางอาญาที่จะมีการปฏิรูปกฎหมายเพื่อสร้างความเสมอภาค และการพัฒนาประเทศได้อย่างไร รวมถึงร่างกฎหมายเรื่องน้ำด้วย และถ้าคุณผู้ชมนะคะ มีข้อติชมหรืออยากจะเสนอแนะทางรายการของเราอย่างไร ก็มีช่องทางในการพูดคุยกันได้นะคะ ส่งเข้ามาได้ที่ แอล อาร์ เอฟ สปริง แอท ฮอตเมล ดอท คอม ค่ะ หรือจะเข้ามาที่ Facebook ของสำนักงานคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายก็ได้เหมือนกันนะคะและวันนี้หมดเวลาของรายการสถานีปฏิรูปกฎหมายแล้วค่ะ ดิฉันชนิดนันท์ ปุณณนิธิและทีมงานทุกคนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ